สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy นะคะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับการประกาศอำลาทีมชาติของกัปตันคิมหรือว่าคิมยอนคยองนะคะ นักตบลูกยางสาวจากแดนเกาหลีนั่นเองค่ะ โดยซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลที่ทำให้ชาวเอเชียภาคภูมิใจนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นคนไทย แต่เราก็ยังรู้สึกภูมิใจและมีส่วนร่วมทุกครั้ง เมื่อเธอได้ลงสนามทำการแข่งขัน คิมยอนคยองนะคะ ได้ยกระดับลูกยางเกาหลีใต้และเอเชีย สู่แถวหน้าของโลก โดยผลงานที่โดดเด่นในโอลิมปิก ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศถึง 2 สมัยในปี 2012 และปี 2021 แม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่สมหวังนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งในรอบชิงอันดับ 3 แต่ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่มหัศจรรย์มากๆ เพราะเธอสามารถพาทีมมาได้ไกลถึงรอบชิงอันดับ 3 ในมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ล่าสุด กัปตันคิมในวัย 33 ปี ประกาศอำลาทีมชาติ แต่ก็ยังคงเล่นวอลเลย์บอลอาชีพต่อในนามของสโมสร โดยคิมนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวแห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้ บอกว่ามันคงจะเร็วเกินไปหน่อย ถ้าจะพูดว่าฉัน retire จากทีมชาติแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่ยังต้องปรึกษาหารือกับทางสมาคม ได้บทสรุปอย่างไร แล้วจะรีบแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ
และบทสรุปนะคะก็ได้ออกมาแล้วว่า ทางสมาคมเกาหลีใต้ได้ออกมาจัดแถลงข่าวยืนยันว่าคิมยอนคยองนะคะได้เลิกเล่นทีมชาติแล้ว 100% ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าคิมจะเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วนะคะ แต่คิมก็ยังคงเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพอยู่ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คิมก็จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ประเทศจีน นั่นก็คือเซี่ยงไฮ้ไบรท์ยูเบสนั่นเองค่ะ โดยพิธีการจัดงานอำลาทีมชาติของคิมยอนคยองนะคะ จะจัดขึ้นหลังจากที่คิมยอนคยองนะคะ เล่นวอลเลย์บอลอาชีพเสร็จแล้ว นั่นก็คือความประสงค์ของเธอนะคะ ที่เธอได้แจ้งไว้กับทางสมาคมวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ และนี่ก็คือข่าวของคิมยอนคยองนะคะ นักกีฬาซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลระดับโลกที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากฟังบทสัมภาษณ์ของคิมยอนคยอง ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ เกี่ยวกับเรื่องที่เธอจะประกาศอำลาทีมชาติ ก็สามารถนะคะ เข้าไปฟังกันได้เลย เดี๋ยวแอดนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan CHANNEL ด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan CHANNEL สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ